Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการโหลดเจ้าตัวเกม Project Blood Strike นะท่านผู้ชมนะเป็นในส่วนของภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับประจำเดือนกันยายนนะครับ2023 นะ อันนี้เป็น patch ที่เปิดให้เล่นในส่วนของเจ้าตัวประเทศบราซิลนะท่านผู้ชม แล้วตัวนี้สามารถเล่นได้นะบนในส่วนของ Android ก่อนนะครับวิธีการก็คือเราจะลงแบบ APK นะครับวิธีการก็เข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมาเลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับมันจะเจอคำว่า Blood Strike ตัวนี้อยู่นะฮะจากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลด APK ตรงนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลด APK เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะคนดู ฟับนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างก่อนนะครับจะเจอกับคำว่าดาวน์โหลด APK ตรงนี้อยู่นะท่านผู้ชมนะให้กดคำว่าดาวน์โหลด APK เลยนะเห็นไหม จะขึ้นมาอยู่นะครับกดไปเลยสีเขียวๆตรงนี้นะครับจากนั้นก็รอมันแป๊บหนึ่งแล้วกดคำว่าดาวน์โหลดต่อไปนะครับแล้วกดคำว่ารายละเอียดนะฮะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นชื่อขึ้นมานะทีนี้เราก็รอได้เลยนะท่านผู้ชมนะรอมันจนมันโหลดเสร็จนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะหลังจากดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับเราก็กดติ๊กคำว่า Blood Strike ตรงนี้ได้เลยนะนี่กดขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็กดคำว่า เฉพาะครั้งนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เฉพาะครั้งนี้ปุ๊บแล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นมาแบบนี้นะกดคำว่าติดตั้งนะครับวิธีการนี้ใช้ได้เฉพาะ Android นะท่านผู้ชมนะใช้ได้เฉพาะ Android กับมือถือที่รองรับนะครับiOS ไม่ได้นะเพราะมันเป็นการลงแบบนอก store นะครับ รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับมันจะทำการลงจากนั้นก็เมื่อลงเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยกดคำว่าเปิดได้เลยนะครับมันก็จะเข้าเกมมาเลยนะคนดูนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะเข้ามาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะวิธีการก็คือนะครับเราก็เล่นแบบ Grace เอานะครับจะดีที่สุดนะท่านผู้ชมนะเล่นแบบ Grace นี่เห็นไหมผมเลือก Grace นะตัว G นำหน้านะครับนี่แล้วกดเข้าเล่นได้เลยนะครับมันอาจจะ ping เยอะหน่อยนะ ping 200 กว่านะแนะนำให้เข้าผ่านเจ้าตัวVPN Gear Up Booster แต่ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับมันก็เล่นได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะนี่มันจะขึ้นมา Invite Code อย่างนี้นะครับ Tap to Invite Code นะครับกด Enter Game ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ Invite Code เนาะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่ากดในส่วนของ ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะย้อนกลับก็ได้นะครับบางคนบอกพี่มันผมไม่มีโค้ดที่จะเข้าเกมเลยไม่เป็นไรกดคำว่า Account มุมบนขวามือก็ได้นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ log out ออกก่อนนะครับ log out ออกก่อนนะแล้วก็กดในส่วนของ more นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ Google Play ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเข้าเกมให้มันได้เนาะคุณดูนะ แล้วก็เลือก select นะครับ select ตัวนะ อันนี้โค้ดหมอมันต้องถูก generate โค้ดนะครับ กดติ๊กเข้ามานะครับ skip ได้เลย skip ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป generate ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับนี่มันจะทำการเข้าเกมได้นะที่เรียบร้อยกดโอเค ยังแรมยังตรึงคนดูเห็นไหมบอกแล้วนะครับไม่ยากนะครับนี่กด agree นะครับแล้วเข้าเกมไปได้เลยนะครับโอเคกด start นะฮะ นี่มันก็จะเล่นได้นะครับใครบอกพี่มั่วนะไม่มั่วนะคนดูเล่นได้ปกติเลยนะฮะ นี่เห็นไหมมาแล้วนะครับ ย่า beginner รอก่อนเลยนะครับฝึกหัดเลยนะครับตรงนี้ โอเคนี่เห็นไหมเล่นได้ปกติเลยนะครับนี่พี่จะเดินไปแล้วก็ตรงนี้ปุ๊บมันจะให้เราลิงเพื่อยิงนะครับ นี่ยังรอยังตรึงเอาว่าตึงจัดๆเลยฮะฟู ไหนแถบไปตรงนี้โอเคสไลด์นะครับสไลด์ อ๋อมาเอาตรงนี้ระเบิดนี่ เลือกปืนครับคนดู ใส่ scope โอเค save นะครับ มา โหลด loadout เรียก loadout ลงมา โอเค loadout is coming นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนี่ร่วงมาละ loadout เรา เย้กดติ๊กนะครับ เก็บของ นี่ใช้งานนะครับ confirm <coughs> เรียบร้อยนะฮะ มายิง นี่เห็นไหมเล่นได้จริงนะคนดู วู้ฮู้ตึงจัดจัดอ่ะคนดูดูดิ นี่เป็นไงแหลมเปรี้ยเลยนะครับเราจะเลือกตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการลงเจ้าตัวเกม Project Blood Strike นะผู้ชมนะอันนี้เป็นภาคใหม่ล่าสุดเลย เพราะว่าเปิด global เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากเล่นก่อนก็ทำตามวิธีด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปพี่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคแต่ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า